ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่รักและเคารพทุกผู้ทุกคนนะครับเนาะ โดยเฉพาะ พี่น้อง เอฟ ซี ที่อยู่ในประเทศและที่อยู่ต่างประเทศนะครับ ครับพ้อกันอีกแล้วครับกับ YouTube ช่องลาวอีสาน โดยผมบ่าวเชียงคำ ได้นำเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นอยู่ในประเทศไทยและอยู่ต่างประเทศ เอามาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งกันเนาะครับเนาะเป็น เรื่องราวที่เกิดขึ้นอยู่ในปัจจุบัน และเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอยู่ ในแต่ละมื้อแต่ละเว้นเนาะครับ ครับพ้อกันมื้อนี้ เป็นมื้อวันที่ยี่สิบเดือนสิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เนาะครับเนาะ กับก็ก่อนจะไปเรื่องราวต่างๆเนาะครับก่อนจะไปเรื่องราวนะครับ ก็ในสถานการณ์ของโรคระบาด ของเชื้อโควิดสองพันสิบเก้า ที่กำลังระบาดอยู่ในประเทศไทยในขณะนี้นะครับบ่าวเชียงคำก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องนะที่เบิ่ง อ่า บ่าวเชียงคำเว้าอยู่นี่ก็ขอให้รอดพ้นจาก โรคโควิดสองพันสิบเก้าเด้อครับเด้อครับให้รักษาตนเองเนาะครับเนาะ ครับทีนี้เฮามาเบิ่งผู้ติดเชื้อ ของมื้อนี้นะครับ ในประเทศไทยเนาะครับเนาะ ครับมื้อนี้วันที่ยี่สิบ สิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เนาะครับ ผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นมื้อนี้นะครับก็ หนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อยห้าสิบเอ็ด คน ที่นี่ตายเนาะครับตายเนาะครับตายในมื้อนี้นะครับสองร้อยสี่สิบคนนะครับ ก็ตายอยู่ในหลักสองร้อยอยู่เนาะครับเนาะเมื่อบ้านว่าเมื่อวานนี่บ่าวเชียงคำว่าตายหลักสามร้อยมื้อนี้ตาย ก็หลักสองร้อยมันก็ขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงอยู่ลักษณะนี้แหละครับการตายแล้วครับการติดเชื้อเนาะครับเนาะ ตราบใดที่เชื้อมันโควิดสองพันสิบเก้ามันบ่หายไปจาก โลกนี้หรือว่าจาก โลกของเฮาหรือประเทศไทยหรือประเทศต่างๆนะครับมันก็ขึ้นติดเชื้อขึ้นตายขึ้นตายลงอยู่พอปานนี้เนาะครับเนาะ ครับอันนั้นเป็นการรายงานโควิดสองพันสิบเก้าที่อยู่ในประเทศไทยผู้ติดเชื้อวันที่ยี่สิบสองพันห้าร้อย หกสิบสี่นะครับ ทีนี้เฮามาเบิ่งสิบจังหวัดนี่ครับได้เป็นผู้ติดเชื้อที่ สิบจังหวัดนะครับ ที่ติดเชื้อมากที่สุดนะครับของประเทศไทยเฮา ก็คือประเทศไทยเฮามีทั้งหมดเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดนะครับเนาะ คำว่าจังหวัดหนึ่งก็คือถ้าเป็นเมืองลาวของเขาเรียกว่าแขวงนะครับเนาะ ถ้าเมืองของเมืองลาวนั่นของประเทศไทยเฮาก็คืออำเภอนะครับ ทางลาวเขาจะว่าเป็นเมืองแต่ของเฮาว่าเป็นอำเภอ จังหวัดของเขาจะเป็นแขวงนะครับนะตำบลเขาบ่มีแล้วครับครับ ครับมาเบิ่งสิบจังหวัดที่ติดเชื้อโควิด สองพันสิบเก้า สูงสุดในมื้อวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับบ่าวเชียงคำจะเรียงลำดับสูงสุด ไปถึงอันดับที่สิบนะครับเนาะ ครับอันดับที่หนึ่งนะครับจังหวัดกรุงเทพมหานครนะครับ ก็ สี่พันหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด คนนะครับก็ติดหลายพอสมควรเนาะครับเนาะตั้ง สี่พันหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด คนนะครับ อันดับที่สองนะครับจังหวัดสมุทรสาครนะครับ อันนี้ก็เป็นจังหวัดน้อยๆนะครับจังหวัดสมุทรสาครนะครับ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบหก คน จังหวัดน้อยก็มีผู้ติดเชื้อหลายนะครับเนาะ อันดับสามเป็นจังหวัดชลบุรีนะครับเป็นจังหวัดชลบุรีนะครับอันดับสาม มีผู้ติดเชื้อ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบแปด คน อันดับสี่ จังหวัดสมุทรปราการ นะครับ หนึ่งพันห้าสิบห้า คน อันดับที่ห้า จังหวัดนครราชสีมาอันอยู่ในภาคอีสานหรือภาคตะวันออกเฉียงเหนือครับ ก็ห้าร้อยเจ็ดสิบห้าคนก็เป็นจังหวัดใหญ่เนาะครับเนาะเป็นจังหวัดใหญ่ อันดับที่หกจังหวัดสระบุรีนะครับ ถ้าเฮาขับรถออกจากภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือภาคอีสานมันก่อนจะเข้ากรุงเทพคือจังหวัดสระบุรีนะครับเนาะสี่ร้อยเก้าสิบสี่คนนะครับ อันดับที่เจ็ดจังหวัดปทุมธานีนะครับบริเวณมณฑลของกรุงเทพนะครับ สี่ร้อยแปดสิบเอ็ดคนนะครับ อันดับที่แปดจังหวัดนครปฐมอันนี้ก็เป็นปริมณฑลของกรุงเทพมหานครนะครับเนาะ สี่ร้อยหกสิบคน อันดับที่เก้าพระนครศรีอยุธยาหรือจังหวัดอยุธยาที่พ่อแม่พี่น้องรู้จักกันดีนะครับสี่ร้อยห้าสิบสามคน อันดับที่สิบจังหวัดระยองโผล่ขึ้นมาแล้วครับภาคตะวันออกสี่ร้อยสิบสี่คน ครับ อันนั้นคือสิบจังหวัดที่ติดเชื้อโควิด สองพันสิบเก้า สูงสุดในมื้อวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนาะครับเนาะในภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือภาคอีสานของเฮาก็มีจังหวัดที่ไปติดน้ำเขาคือจังหวัดนครราชสีมานะครับอยู่ในอันดับห้านะครับเนาะ ครับ ก็ ต่อไปก็พ่อแม่พี่น้องนะครับมื้อนี้บ่าวเชียงคำแนะนำเหตุการณ์ อาจจะเป็นสิ่งปาฏิหาริย์หรืออาจจะเป็นเรื่องปาฏิหาริย์ก็ได้นะครับเนาะ ครับนำเหตุการณ์เรื่องปาฏิหาริย์มาบอกกับพ่อแม่พี่น้องให้ฟังกันนะครับเนาะ ก็ยายเฒ่าวัยเก้าสิบเอ็ดปีนะครับตายไปแล้วนะครับสามชั่วโมงเขาฟื้นขึ้นมาอีกนะครับเหตุเกิดอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์ นะครับ เป็นไปได้จังไดครับตายไปแล้วสามชั่วโมงแล้วฟื้นขึ้นมาอีก นะครับเนาะ กับปกติคนตายไปแล้วชั่วโมงหนึ่งก็ว่าโดนแล้วเนาะครับเนาะสองชั่วโมงก็โดนฮอดสามชั่วโมงแล้วฟื้นขึ้นมาก็ โอ้ ก็แสดงว่าปาฏิหาริย์นี่ดีเนาะครับเนาะ ครับไปฟังรายละเอียดกันเนาะครับเนาะ ครับที่บ้านเลขที่ยี่สิบทับหนึ่งหมู่ที่หนึ่ง บ้านบุกะสัง ตำบล บุกะสัง อำเภอหนองกี่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ เจ้าของบ้านชื่อว่านางสาววันวิสา อายุห้าสิบเอ็ดปีนะครับ นางสาววันวิสานี่มีแม่อยู่คนหนึ่งนะครับ ชื่อว่านางกระแส อายุเก้าสิบเอ็ดปีนะครับ ที่นี่ผู้เป็นแม่นี่ ป่วยเป็นโรคชรานะครับ ลักษณะอาการมีหอบมีหืดหายใจบ่สะดวกนะครับ จนสุดท้ายนางวัดวิสานี่ได้เอาแม่นี่ ไปรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลของอำเภอ นะครับ พ่อแม่ไปอยู่ไปรักษาตัวอยู่โรงพยาบาลอำเภอนะครับ หมู่ลูกหมู่หลานก็พากันไปเยี่ยม ยามถามข่าวผู้แม่ ที่รักษาตัวคือโรคชราอยู่ที่โรงพยาบาลอำเภอนะครับ สุดท้ายรักษาอยู่สามเดือนเนาะครับเนาะอาการของแม่นี่ตนเองนี่คือบ่ดีขึ้นนะครับ อาการก็บ่ดีขึ้นอาการยังคือเก่า ซ้ำบ่ไปรักษา นะครับ แล้วต่อมานางวันวิสากับหมู่ลูกๆหลานๆก็เลยพากัน นะครับ ได้พากันเลย เอาแม่กลับไปรักษาตัวอยู่ที่บ้านนะครับบ้านบุกสังตำบลบุกสังอำเภอหนองกี่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับเนาะ เอาแม่กลับขึ้นไปรักษาตัวอยู่ที่บ้าน นะครับ เพราะว่าลำบากการไปมาหาแม่ อีกอย่างหนึ่งโรคโควิดช่วงนี้กำลังระบาดหนักนะครับ หมอก็จะมาพบแม่ก็พบยากว่าพบกันก็บ่ได้นะครับ ก็นางวันวิสาก็เลยอยากดูแลแม่ก็เลยเอาแม่ไปรักษาตัวอยู่ที่บ้านนะครับ ที่นี่ แม่นี่เป็นโรคหายใจหอบหายใจหืดนะครับ ต่อมาเมื่อวันที่สิบแปดเดือนสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในช่วงเวลา สิบห้านาฬิกายี่สิบสามนาที สิบห้านาฬิกาคือบ่ายสามโมงนะครับบ่ายสามโมงนะครับ แม่ของ นางวันวิสานี่ นอนนิ่ง บ่หายใจ นะครับ นางวันวิสาหูว่าแม่ตัวเองนอนบ่หายใจจังก็หูว่าตัวแม่ตัวเองนี่ตายแน่นอนล่ะ นะ สุดท้ายนางวันวิสานี่ก็เลยโทรหาญาติพี่น้อง นะครับให้ลูกลูกหลานนี่ มาดูใจแม่แล้วมาขอขมา แม่ที่ตายไปแล้วนะครับ พร้อมกับน้ำพ่วงหรีดพร้อมกับน้ำ ดอกไม้ ธูปเทียนต่างๆมาไหว้แม่ พอจังได้นั่งกระแสผู้เป็นแม่นี่ก็เลยตายไปแล้วนะครับ จากนั้นนะญาติพี่น้องของนางวันวิสาก็เลยพากันมานะครับพากันมา ขอขมา ผู้ตายนะครับคือขอขมานางกระแสนะครับ ขอขมาจุดธูปจุดเทียนนะครับ ที่นี่คณะที่ขอขมาอยู่นะครับคณะก็ขอขมาอยู่นะครับ ในช่วงเวลา สิบแปดนาฬิกายี่สิบสามนาที นะครับเนาะ ก็ สิบแปดนาฬิกายี่สิบสามนาทีนะครับ เกิดไฟในบ้านของนางวันวิสานี่ ลูกของผู้ตายเนี่ยดับไปสามครั้งนะครับไฟดับไปไฟในบ้านดับไปสามครั้ง บ้านอยู่ใกล้ๆกันไฟก็บ่ดับแต่ว่าบ้านของตัวเองนี่ทำไมดับไปสามครั้ง นางวันวิสาก็เอะใจนะครับสุดท้ายก็เลยบอกหลานนี่ให้เอาเอาธูปมาจุดนะ จุดขอขมาลาโทษนะบรรพบุรุษนะครับ พ่อลูกหลานเอาธูปมาจุดเท่านั้นนะครับนะครับ ช่วงเวลา สิบแปดนาฬิกา ยี่สิบสามนาทีนะครับ นางกระแสผู้ตายไปแล้วก็เลยลืมตาขึ้นนะครับ พอลืมตาขึ้นนะครับนางวันวิสาก็ตกใจนะครับแขกอยู่นั่นก็ตกใจญาติพี่น้องก็ตกใจ ก็เลยแปลกใจนะครับว่าเอ้าตายไปแล้วคือคือฟื้นขึ้นมาอีกได้นะครับ ที่นี่ก็ นางวันวิสาเห็นแม่ตัวเองฟื้นมาก็ดีใจญาติพี่น้องแล้วเอาฟื้นแท้ๆตัวนี้ก็เลยพากันดีใจนะครับเนาะ ที่นี่ผู้อ่าผู้เป็นแม่หรือคุณยายกระแสหรือแม่กระแสนี่ ก็เลยเว้าความเป็นไปว่าช่วงสามชั่วโมงที่ตนเองนี่ บ่รู้สึกตัว แต่ว่าได้ ในคล้ายๆกับฝันนะฝันว่าล่องลอยไป ตรงนั้นไปตรงนี้โดยที่บ่พบผู้คนโดยที่ล่องลอยไปที่ว่างเปล่าบ่มีอิหยังบ่มีเทวดาบ่มีอิหยังทั้งสิ้น นะสุดท้าย ตัวเองก็เลย สะดุ้งข้างเมื่อขึ้น นะครับ เมื่อสะดุ้งเมื่อขึ้นก็เลย พบญาติพี่น้องตัวเองมาเต็มบ้านเต็มเมือง ก็เลยว่าตัวเองตายไปแล้วก็เลยฮู้ว่าตัวเองตายไปแล้วสามชั่วโมง นะครับเนาะอันนั้นปาฏิหาริย์มีจริงเนาะครับ ครับปาฏิหาริย์มีจริงนะครับ ก็คือว่านะครับบ่ถึงที่ตายบ่ว่าชีวาวาดนะครับเนาะบ่ถึงที่ตายบ่ตายนะครับเนาะครับเพราะฉะนั้นก็เรื่องนี้เกิดขึ้นอยู่ที่ ตำบลบุอำเภอหนองกี่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับเนาะ ครับตอนนั้นคือตายแล้วฟื้นนะครับยายเฒ่าอายุตั้งเก้าสิบเอ็ดปีนะครับเนาะตายแล้วฟื้นนะครับ ก็ฟื้นมากก็ ลูกเต้า ดีใจนะครับหลานก็ดีใจไปด้วยนะครับเนาะ ครับอันนั้นเป็นเหตุการณ์ที่เหตุการณ์หนึ่งนะครับที่เกิดขึ้นอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับเนาะครับ ที่นี่ไปเบิ่งเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งนะครับเหตุการณ์หนึ่งนะครับนะครับเหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์ที่เสียชีวิตนะครับเหตุการณ์ที่เสียชีวิตจากการติดเชื้อโรคโควิดสองพันสิบเก้านะครับอยู่ประเทศลาวนะครับนะครับเมื่อวันที่ยี่สิบเดือนสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับนะ ที่บ้านเวียงคำ เมืองมหาชัยแขวงคำม่วนนะครับ มีผู้หญิงคนหนึ่งนะครับเป็นผู้หญิงนะครับเป็นผู้หญิง ได้เสียชีวิตจากการติดโรคโควิดสองพันสิบเก้า อยู่ที่ ศูนย์ปิ้นปัวโรง หมอทาแขกแขวงคำม่วน นะครับเนาะ ที่นี่ผู้หญิงคนนี้นะครับติดโควิดมาตั้งหลายมื้อแล้วครับ แล้วเอาไปรักษาอยู่ที่ศูนย์ปิ้นปัว หรือโรงพยาบาลนะครับของทาแขกแขวงคำม่วนสุดท้ายก็ได้เสียชีวิตมานะครับ แล้วเมื่อเสียชีวิตแล้วผู้หญิงคนนี้เป็น ชาวบ้านเวียงคำ เมืองทามหาไส้ เมืองมหาไส้นะครับแขวงคำม่วน นะครับ ก็เลยเดือดร้อนถึงเจ้าหน้าที่มูลนิธิ ได้นำศพ จากโรงพยาบาล ไปทำพิธีทางศาสนาต่อไปนะครับอันนั้นเป็นการเสียชีวิตอยู่แขวงคำม่วนของประเทศลาวนะครับเนาะ ก็ เสียชีวิตจากการติดโรคโควิดสองพันสิบเก้านะครับ ทางผู้สื่อข่าวเพิ่นก็บ่บอกชื่อมานะครับว่าชื่อว่าจังใดนะครับบอกแต่ว่า ไทบ้านเวียงคำนะครับไทบ้าน ถ้าภาษาลาวเพิ่นว่าไทบ้านแต่ว่าก็ถ้าภาษาไทยเป็นว่าชาวบ้านนะครับ เป็นคนบ้านนั่นนะครับชาวบ้านนะครับ ไทบ้านเวียงคำเมืองมหาไชแขวงคำม่วน ถ้าเว้าก็ถึงเรื่องแขวงคำม่วนนี่ก็ อยู่ตรงข้ามกับจังหวัดนครพนมของประเทศไทยเนาะครับเนาะ ก็การไปมาหาสู่กันก็ง่ายขึ้น เพราะนั้นการติดโรคโควิดสองพันสิบเก้านะประเทศลาวติดโควิดสองพันสิบเก้านี่ เหตุเกิดขึ้นมาจากคือแรงงานลาวที่มาทำงานในเมืองไทยนะครับติดไปนะครับเนาะ ติดไปก็ไปแพร่กระจายอยู่ในแขวงต่างๆของประเทศลาวโดยในประเทศลาวก็หนักคือกันเนาะครับเนาะ ประเทศลาวหนักคือกันโดยเฉพาะแขวงที่หนักที่สุดของประเทศลาวเดี๋ยวนี้บางเช่นครับเบิ่งข่าวเราคือแขวงสวรรณเขตนะครับเนาะ ครับแขวงสวรรณเขตนะ ครับอันนั้นเป็นผู้ยิ่งนะครับลาวนะครับ ที่ติด โควิด สองพันสิบเก้า แล้วเสียชีวิตอยู่โรงพยาบาลท่าแขกเมืองคำม่วนนะครับเนาะลาวก็ว่าศูนย์ปินปัวก็ถูกแล้วครับศูนย์ปินปัวก็เป็นคำตรงๆเลยนะครับปินปัวนะครับ ว่าเส้นคำเคยได้ยินว่าปินปัวคือรักษาพยาบาลเนาะครับเนาะ ครับ สำหรับมื้อนี้นะครับรายการ YouTube ช่องลาวอีสานโดยบ่าวเจียงคำนะครับก็เอาสองเรื่องมาให้พ่อแม่พี่น้องได้ฟังกันนะครับเนาะตายแล้วฟื้นของจังหวัดบุรีรัมย์แล้วก็ตายด้วยโควิดของเมืองท่าแขกประเทศลาวนะครับเนาะอยู่แขวงคำม่วนครับสำหรับมื้อนี้ก็ขอคำว่าสวัสดีครับ